สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กกมก้องเกมมิ่งนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีฟาร์มทรัพยากรนะฮะโดยการส่ง NPC ไปปฏิบัติภารกิจ เมื่อ NPC ปฏิบัติภารกิจผ่านแล้วเนี่ยเราจะได้ทรัพยากรนะฮะ ซึ่งภารกิจพวกนี้เรียกว่า Los Bandidos นะฮะตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะซึ่งก่อนที่จะมี Los Bandidos ให้ทำเนี่ยเพื่อนๆต้องเปิดค่ายก่อนนะฮะ ก็คือเล่นตามเนื้อเรื่องมันไปนั่นแหละเดี๋ยวมันก็เปิดค่ายให้เราเองเมื่อเปิดค่ายได้แล้วเนี่ยจะมีแผนก Los Bandidos ให้เราทำนะฮะ นี่คือภารกิจตัวอย่างที่มันจะมีให้เราทำนะฮะซึ่งภารกิจพวกนี้มันต้องใช้ leader หรือหัวหน้าในการปฏิบัติภารกิจตอนแรกที่เราเล่นตามเนื้อเรื่องมันมาเนี่ยเราจะมีคนเดียวนะฮะคือชาวประมงที่เราปฏิบัติภารกิจร่วมกับมันในตอนแรกนั่นแหละ นี่นะฮะ ซึ่งก็คือเบนิโตนั่นเองภารกิจ Los Bandidos เนี่ยมันมีหัวหน้าอยู่หลายตัวนะฮะซึ่งเราจะต้องไปปลดล็อกเอามาใช้ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำแค่ตัวนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวหัวหน้า Los Bandidos ตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกปลดล็อกให้อีกทีเอาละทีนี้มาดูวิธีการใช้งานกันก่อน เมื่อเข้ามาที่กระดาน Los Bandidos แล้วเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย Benito Bang Bang นี่คือภารกิจนะฮะเป็นภารกิจตัวอย่างแรกที่เกมมันสอนให้เราทำตอนนี้ผมมี1ผู้นำกับทหารเกณฑ์15คนผมจะแนะนำไปทีละขั้นตอนนะฮะ ทหารเกณฑ์เราได้จากไหนทหารเกณฑ์เราได้จากการที่เราช่วยเหลือตัวประกันนะฮะ และตัวประกันที่ช่วยเหลือมันจะมาเป็นทหารเกณฑ์ให้เราพูดง่ายๆเป็นลูกทีมของหัวหน้า Los Bandidos ของเราอีกทีหนึ่งซึ่งการที่เราส่งผู้นำไปปฏิบัติภารกิจเนี่ยมันต้องมีลูกน้องไปด้วยนะฮะและการปฏิบัติภารกิจไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยมีโอกาสที่เราจะเสียลูกน้อง ดังนั้นยิ่งช่วยมากก็ยิ่งมีลูกน้องมากเอาล่ะเมื่อเราพร้อมปฏิบัติภารกิจแล้วเราก็คลิกเข้าไปข้างใน เมื่อคลิกเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยเราจะพบหน้าผู้นำที่เราสามารถใช้งานได้ตอนนี้ผมมีอยู่แค่1ตัวคือเบนิโต้ที่เราเจอในเนื้อเรื่องต้นเกมนะฮะตัวผู้นำแต่ละคนจะมีทักษะไม่เหมือนกันนะฮะ ที่เห็นรูปปืนด้านขวานั่นคือรางวัลการันตีของเรานะฮะถ้าปฏิบัติภารกิจสำเร็จเราได้แน่นอนซึ่งรางวัลของเราจะมีหลายอย่างทั้งเงินและก็ทรัพยากรนะฮะบางทีก็เป็นไอเทม เอาละทีนี้เมื่อพร้อมแล้วเราก็ทำการแต่งตั้งผู้นำเลือกที่ตัวผู้นำแล้วกดแต่งตั้ง ใครเล่นในแพลตฟอร์มไหนก็ดูตามที่ตัวเกมมันแนะนำเอานะฮะว่ากดแต่งตั้งกดปุ่มอะไรของผมเล่นใน PC มันก็จะต้องกดปุ่ม Space Bar เอาล่ะเมื่อเราแต่งตั้งผู้นำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดส่งผู้นำไปปฏิบัติภารกิจได้เลยภารกิจแต่ภารกิจจะมีระยะเวลาในการทำภารกิจแตกต่างกันนะฮะ บางภารกิจก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีบางภารกิจก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง เอาล่ะเมื่อพร้อมแล้วก็กดส่งผู้นำได้เลยพอกลับออกมาหน้าภารกิจเนี่ยมันก็จะแสดงให้เราเห็นนะฮะว่าตอนนี้เราปฏิบัติภารกิจอะไรอยู่ใช้เวลาในการเตรียมภารกิจกี่นาที แล้วก็เหลือผู้นำแล้วก็ลูกน้องที่ยังไม่ได้ใช้อีกกี่คน เมื่อกี้ลูกทีมเรามี15คนตอนนี้เหลืออยู่5คนแสดงว่าภารกิจนี้ใช้10คน หน้านี้คือหน้าภารกิจหลักเดี๋ยวพอครบเวลาเนี่ยเราจะต้องเลือกภารกิจที่จะส่งผู้นำไปทำนะ ตัวผู้นำพวกนี้เดี๋ยวผมจะพาไปปลดล็อกอีกทีหนึ่ง ตัวผู้นำเหล่านี้เนี่ยจะมี skill ไม่เหมือนกันนะฮะ เราต้องเลือกผู้นำให้เหมาะสมกับภารกิจ บางภารกิจลอบสังหารก็ต้องใช้ตัวผู้นำที่มี skill พวกซุ่มโจมตีอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปปลดล็อกทีหลัง เอาละตอนนี้การเตรียมภารกิจใกล้เสร็จแล้ว เอาละตอนนี้การเตรียมภารกิจเสร็จเรียบร้อย เราก็กดเข้าไปดู ทีนี้มันจะมีภารกิจทั้งหมด 3 ขั้น ที่เห็นอยู่นี้คือขั้นแรกที่เราจะต้องทำ ขั้นแรกจะมีทั้งหมด 3 ภารกิจ แต่ละภารกิจก็จะให้รางวัลแตกต่างกัน เมื่อเอาเมาส์ไปวางที่ตัวภารกิจเนี่ย มันจะแสดงอัตราสำเร็จอยู่นะฮะ ว่าจะทำภารกิจนี้แล้วจะมีอัตราสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ ภารกิจในแต่ละขั้นเราเลือกปฏิบัติได้อย่างเดียวนะฮะ ในกรณีนี้ผมจะเลือกภารกิจแรก เส้นทางตรงได้รางวัลคือ 300 เปโซ เราก็กดเข้าไป เอาล่ะ ถ้ามันบอกอย่างนี้ก็แสดงว่าภารกิจสำเร็จนะฮะ ได้ 300 เปโซเสียคนไป 1 คน รางวัลสุดท้ายที่เป็นปืนยังไม่ได้ต้องทำให้สำเร็จทั้ง 3 ขั้นตอนก่อน เอาล่ะ ถึงตอนนี้เมื่อเราตรวจรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อ เพื่อรับรางวัล และเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 เอาล่ะ ตอนนี้คือภารกิจในขั้นตอนที่ 2 ภารกิจในขั้นตอนที่ 2 เราก็จะเห็นรางวัลต่างๆนะฮะ เราสามารถเลือกรับได้แค่อย่างเดียว สมมุติผมจะเลือกภารกิจลอบสังหารแล้วกัน โอกาสสำเร็จ 100% เอาล่ะ ภารกิจในขั้นตอนที่ 2 สำเร็จ เราก็ได้รับรางวัลมาเป็นทรัพยากรที่เราเลือก ต่อไปก็ปฏิบัติภารกิจในขั้นตอนที่ 3 ภารกิจในขั้นตอนที่ 3 ก็ทำเหมือนเดิมฮะ ในกรณีนี้ผมจะเลือกนักฝึกจากัวแล้วกันเพราะยาผมขาด ผมจะเลือกภารกิจนี้ โอเค ภารกิจสำเร็จ เราก็ได้ทรัพยากรมาเป็นรางวัล เมื่อทำครบทั้ง 3 ขั้นตอนแล้วเนี่ย มันจะบอกว่าปฏิบัติการบันดิโดเสร็จสิ้น แล้วก็จะสรุปผลต่างๆให้เราดู แล้วเราก็เลือกกดปุ่มรับรางวัล เสร็จแล้วมันก็จะมีภารกิจในหลายรูปแบบขึ้นมาให้เราทำเรื่อยๆนะฮะ ใช้เวลาแต่ละภารกิจแตกต่างกัน เราต้องเลือกใช้ leader ให้เหมาะสมกับภารกิจ เพื่อไม่ให้ภารกิจล้มเหลว ภารกิจต่างๆ เหล่านี้เราสามารถที่จะส่ง leader หรือผู้นำของเราเนี่ยเข้าไปทำภารกิจได้เรื่อยๆนะฮะ ฟาร์มเงินและทรัพยากรได้เรื่อยๆ ถ้าเรามีจำนวนลูกทีมมากพอให้ปฏิบัติภารกิจ เอาล่ะ นี่เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะฮะ ในการฟาร์มทรัพยากรโดยไม่ต้องใช้โปรแกรมโกง แค่ต้องเลือกคนให้ถูกกับงานแค่นั้นเอง โอกาสสำเร็จก็จะสูงขึ้น อย่าลืมช่วยเหลือตัวประกันเอาไว้เยอะๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่เราได้รับเมื่อกี้กันฮะ เอาล่ะ เราได้ปืนมาเป็นรางวัลแล้วนะฮะ และทรัพยากรอื่นๆเมื่อกี้ที่เราเลือกเราก็ได้ด้วย 300 เปโซ 31 ซิลทนทาน 39 ยา เอาล่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปปลดล็อก หัวหน้าลอสบันดิโดแต่ละตัวนะฮะ เพื่อนๆคอยติดตามชมแล้วกันนะฮะ เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม